ดูถูกกันยิ่งนัก แต่สำหรับราคาที่ท่านให้ มันก็น่าสนใจอยู่ มากโขเลยทีเดียว พวกเรา My Style เป็นชาวยามาฮ่าครับ ถ้าจะให้ข้าไปขี่รถยี่ห้ออื่น ข้าคิดว่ามันคงจะไม่ดีเป็นแน่
แต่ค่าจ้างครั้งนี้มันมากนะ
เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็น หวังว่าท่านคงเข้าใจ
คาบูเทคโนโลยีไดโนเสาร์ที่ข้าจะให้เจ้าน่ะมันระบบหัวฉีด
เพื่อโลก เพื่อ My Style เพื่ออนาคต และเพื่อคนที่ข้ารัก เฮ้ย เงินก้อนโต
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่เจ้าเอาเงินมาฟาดหัวข้ายังไม่พอ ยังมาดูถูกฟีโน่ของพวกข้าอีก
ข้าพูดเรื่องจริงฟีโน่ของเจ้ากินน้ำมันอย่างกับปน
เจ้าจงหยุดที่จะเอาฟีโน่ของพวกข้าไปเปรียบเทียบ เพราะมันคนละคอนเซปต์ จะมีรถสักกี่รุ่นที่เป็นอะไรได้มากมาย เหมือนกับฟีโน่ ถึงมันจะมี แต่ถ้าไม่ใช่ยามาฮ่า My Style อย่างพวกข้าก็ไม่มีทางจะสน
มีสิสกูปี้ไอไงงงไปเลยเราคงรู้จักใช่ไหมสกูปี้ไอ
สกูปี้ไอ อันนั้นมันของฮอนด้า
เฮ้ยอะไรวะช่วยด้วย
วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเรายังไม่รู้ จะเดินหน้าต่อไป My Style นั้นสู้จะ วันนี้ตลอดไป My Style ยังคงอยู่ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูก็โอเค My Style ความสุขความสนุกไม่รู้มันตอนไหน รู้เพียงว่าเราต้อง